ก็ว่ากันไปเลยนะครับ
โค้ชบูเป็นไงบ้างครับวันนี้ รูปเกมพอใจไหมครับ
รูปเกมถามว่าพอใจพอใจน้องๆครับน้องๆตั้งใจกัน อย่างเต็มที่นะครับต้องชมทางทีม อุบลคนพัฒน์ เอฟ ซี ด้วยครับที่วันนี้มามาดีมากนะครับ ซึ่งศักยภาพผู้เล่นเขาก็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 ดีรูปแบบการเล่นเขาก็ดีนะครับ ก็ผมขอชมน้องๆด้วยใจเลยครับจิตใจผมคุยน้องๆแล้ววันนี้ผม จะเป็นอื่นไปไม่ได้ชมน้องๆแล้วชมแฟนคลับผมชอบมากวันนี้ผมอยากเจอบรรยากาศนี้อีกวันที่ยี่สิบแปด ที่เราจะเจอเปิดบ้านเจอกับ ชัยภูมิวันนั้น เราจะมีเซริโอครับกองหน้าที่เรารอรอคอยมานานวันนั้นผมจะใช้งานลงเล่นด้วยครับวันนั้นครับครับ
วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แฟนบอลของเมืองเลยยูไนเต็ดทุกท่านเลยนะครับ นี่คือเกมที่ เอ่อเรียกได้ว่าสนุกมากนะครับ การแข่งขันในนัดนี้ชี้เป็นชี้เลยนะครับ ชี้เป็นชี้ตายในเรื่องของที่ที่สองกับที่สามนะครับ แต่ตอนนี้เราชนะได้แล้วนะครับ ค่อนข้างจะผ่อนคลาย แต่ในช่วงของการแข่งขันค่อนข้างจะ เครียดเครียดกันนิดนึงนะครับ แต่เราก็ผ่านช่วงนี้มาได้นะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เราเจอกับชัยภูมิ เอฟ ซี นะครับนี่สนามเลยริเวอร์ไซด์ เลยริเวอร์ไซด์สเตเดียมแห่งนี้นะครับ อยากให้แฟนบอลนะครับเข้ามาชมเยอะๆนะครับ เพราะบอร์ดบริหารเนี่ยเขาทำงานกันเหนื่อยมากนะครับ รวมถึงสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะมีการแบบ เอ่อเตรียมงานกันมาแบบ อย่างมากเลยนะครับ ก็ไงก็ฝากด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เราเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณขอบคุณครับจักรินขอบคุณมาก
อาจจะพูดอะไรไม่ค่อยออกมันเหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยมาก
มันเครียด
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทั้งทีมครับ แล้วก็ผู้ผู้บริหารครับ แล้วก็ ทีมงานสตาฟโค้ชครับ ที่เราทำงาน ค่อนข้างหนักมากครับ เพราะมันติดติดต่อกันครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลวันที่ แปด นี้ครับ ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ เยอะกว่านี้ครับ พวกเราเต็มที่ครับ ครับ